สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็น ตอนเที่ยงของวันที่1เดือน เมษายนนะครับพ.ศ. 2561 ครับ มื้อนี้นะครับเรามีกิจกรรมกินข้าวสวยกันนะครับวันนี้มี ก้อยเนื้อนะครับ ส่งมาไกลๆก้อยเนื้อก้อยเนื้อ ขันใหญ่ก็เรียกจากน้อยครับว่าสูตร4x4นะครับสูตร 4x4 ใส่น้ำจิ้มอันนี้ห่อซอย
ไปก็ว่า
แต่อันนี้ซอยทีที่นะ
ก้อยเอานะครับ
มันซอยห้าง
อันนี้ ซอยห่างอันนี้ซอยทีว่าซั่น สูตรซอยทีครับมื้อนี้ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีนะครับอยู่ข้างๆกับสวน หน่อไม้นะครับ ซึ่งหน่อไม้เนี่ยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่นะครับที่นี่คือ อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ มีจัดอะไรเห็นกล้อง <laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศเป็นกันเองนะครับ วันนี้นะครับให้ทุนที่มารวมตัวกันทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมการกินข้าวสวยนะครับกิจกรรมการกินข้าวเที่ยงนะครับ วันนี้เรามีการประชุมที่จะจัดงานวันที่12เมษายนนะครับ ซึ่งวันที่12เมษายน2561เนี่ยนะครับพวกเราจะจัดกิจกรรมกัน เป็นกิจกรรมงานผ้าป่านะครับเป็นผ้าป่าการกุศลแล้วก็ จัดงานก็มีพวกดนตรีพวก รำวงย้อนยุคนะครับวันนี้พวกเราก็เลยมาประชุมกันก่อนครับ นี่นักมวยนะครับนี่ซื้ออย่างว่านักมวย
น้องนาย
ฮะ
น้องนายครับ
เจ้านายเจ้านายสิทธิ์
เป็นอย่าง
เจ้านายสิทธิ์ช่างมา
สิทธิ์ช่างมา
เจ้านายสิทธิ์ช่างมานะครับนี่ขึ้นเวทีหลายครั้งแล้วนะครับ เป็นดาวรุ่งคนหนึ่งของภูกระดึงนะครับนี่ ก็หากว่ากินไรอ่ะ <laughs> กินคนสก
มันต้องกิน
อ่ะครับผมจะตัดภาพไปเป็นตอนๆเป็นบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ นะครับเมื่อกี้หั่นเนื้อทีนี้เรามาปรุงแล้วนะครับ เอา เกลือนะครับเอาเกลือเอาข้าวคั่วเอาต้นหอมใส่แล้วนะครับเมื่อกี้ขอไปท่านผู้ชมผมถ่ายไม่ทันนะครับ โอเคครับอันนี้คือให้ดูชมหน้าพ่อครัวนะครับ นี่ชมหน้าพ่อครัวอันนี้เมียพ่อครัวนะครับอันนี้หลานพ่อครัวนะครับเป็น เจ้านายนะครับเจ้านายสิทธิ์ช่างมานะครับสิทธิ์พอมานะครับนี่ เดี๋ยวรอดูตัวเองทาง YouTube นะครับนี่โอ้โหเขิน เขินกิน น้ำหวานเลย
เฮ้ยเผ็ดพอไหม
เผ็ดพอแล้ว
เอาซีม
เลยกิน
นี่ผู้ซีมนะครับเป็นยังไงกลมกล่อม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บนะครับ วันนี้เราได้กินก้อยเนื้อนะครับนี่นะครับก้อยเนื้อของแท้นะครับ คำว่าก้อยนี่ต้องบ่ฝักบ่สับนะครับคำว่าก้อยเนี่ยต้องไม่หั่นไม่สับนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ ถ้าสับเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าลาบนะครับแต่ถ้าหั่นเป็น ชิ้นใหญ่ๆหน่อยเนี่ยเขาเรียกว่าก้อยนะครับ ครับ อันนี้หมกอย่างคนนี้ หมกเห็นหมกเห็นหมกเห็นโอ้
แต่ก้นวัง THTV นี่
ครับครับพนะ
กดเข้าไปนี่เลย
กดเข้าไปนั่นเลย
มีตั้งแต่ของเวิร์ดหมดนะ
แมน
เอาเลยเลี้ยงไหนเลี้ยงไหนอยู่ไหนนี้
คลิปอยู่บนสุดคือคลิปที่ปล่อยล่าสุด
อ๋อ
กดเข้าไปวิดีโอก่อนมันจะเรียงคลิปให้ เดี๋ยว มาตรงนี้เอามือมาแตะตรงนี้ก่อนแตะตรงนี้แตะปุ๊บ นะวิดีโอเห็นเขามาวิดีโอวะเนี่ย กดวิดีโอนี่มันจะเรียงวิดีโอก่อนหน้าหลังให้ อันนี้คือคลิปที่ปล่อยมื้อนี้ กินข้าวกับพ่อฮั่นนะ
เรากันเนาะ ให้บักมาไปดอกเรา
เนื้อ
กดนี่ปั๊บ เรียงให้เลย
กดวิดีโอก่อน
นี่แหละ
นะเรียงให้ตามก่อนหลังมันนะ แต่ถ้ายักเบิ่งเป็นเรื่องเป็นราวว่ามีมันอย่างไรเนี่ยท่านก็กดที่ playlist เห็น playlist ป่ะ900 กว่าแล้วครับ
อะไรวันนี้ที่หายเมื่อกี้
อันไทยเมื่อกี้
โอ้อันมัน
เดี๋ยวนะ ชิมก่อน
ว่าสายคุณเดียวตามต้นไม้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เมื่อวานนี้ที่
มันปู มันปู
ประมาณ 18-19 เมษายน คลิปของวันนี้ ค่อยได้ปล่อยแล้ว กลับมาแล้วครับ อันนี้ผักกับลาบนะครับผักเครื่องเคียงลาบนะครับ ก็จะมี อันนี้จังหวัดเลยบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่า ใบผักอีเลิศนะครับ แต่ว่าทางภาษากลางเขาเรียกว่าใบชะพูนะครับ ภาคอื่นๆเรียกว่าอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่าจะเรียกเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้ จังหวัดเลยบ้านผมเรียกว่าหมักแข้งนะครับ ภาษากลางเรียกว่ามะเขือพวงนะครับ ที่อื่นเรียกว่าอะไรบ้างเนาะนะครับนี่ อันนี้ผักแพรวนะครับ
มาถึงที่พอดีนี้
ผักแพรวนะครับกินกับลาบนะครับ นี่ก็มี
ไปไหน
มะเขือนะครับมะเขือคืนนะครับมะเขือคืน
ไป
ภาคกลางก็เรียกคงจะเรียกมะเขือคืนแหล้วนะครับ
เราจะที่ไปนั่งด้วย
อ่ะกินครับอ่ะไปทางพุทธ อันนี้เป็นน้ำมะตูมนะครับน้ำมะตูมเชื่อมนะครับ น้ำมะตูมเชื่อม มา
เอาเจ้ากินกับลาบ
เออ กินข้าวเจ้ามันก็กันแล้ว
นี่นะเหนียวเสียบปะนี่
ครับเอาไว้นะ
มา
มันก็เป็นยังไงจะได้กิน เป็นไง
นี่ก้อยอร่อยมาก เดี๋ยวสบายเพียงให้นะขอไปให้ดี
นี่ก่อนเด้อ
เบิร์ดน้ำดีมันเนี่ย
สบายบ่เฮ็ด สบายบ่เฮ็ด
เฮ็ดดิ
เจ้าผมมาแล้ว
ครับผม
กันบอกว่ากูบ่เรียนว่ะ อันอ้างเลยเนาะ
พ่อเหมือนอย่างนี้
หน่อไม้นะครับ
เบี้ยเนี่ยด้วย ถุงเบี้ยไหม ไปเย็ดแก้วเบี้ย เจ้ากับบีผสมกันครับ
ครับ
ได้ช่วยมา
เอาในห้องนี้เนาะ
กิน ลาบเนื้อกับข้าวสวยครับลาบเนื้อกับข้าวเจ้า ก้อยเนื้อนะครับกับข้าวเจ้าครับ ฟังรู้เรื่องบ่เนาะพี่น้องทางอื่นเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ คือภาษาเมืองเลยเนี่ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเดินทางไปแถวชัยบุรีแถวหลวงพระบางเนี่ยพูดเหมือนผมนี่เป๊ะเลยนะครับไปต่างประเทศนี่ไม่ได้แปลเลยนะครับ ถ้าไปแถวนั้นนะครับมันจะเป็นภาษามาจากไอ้สมัยก่อนเป็นอาณาจักรล้านช้างนะครับแถวนี้นะครับเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันนะครับแต่ว่า ด้วยระบบของการเมืองนะครับทำให้แยกดินแดนออกเป็นสองดินแดนออกเป็นสองประเทศนะครับ เป็นลาวกับไทยนะครับ แถวหลวงพระบางชัยบุรีแถวซ้ำเหนือเนี่ยนะครับจะพูดอย่างนี้เลยนะครับพูดแบบภาษาเมืองเลยนะครับ หมดแล้วครับเข้าครับ
มันบ่คือกับมันนี้เป็นเลยคือกับอันนี้อันใบเดียวเลย ไม่
ระเบิดมะพร้าวฟู
มะพร้าวฟูยาประจำธาตุน้ำ
อืมยากิน
จากลานหมอแห้ง
บ้านหมอแห้ง เรามีไม้อันหนึ่งก็สำนีนะเราป่นใส่ โอ้ของอย่างนี้ป่นแล้วก็ตอนน้ำใส่ซอกเนี่ย
แต่ก่อนก็โซไข่ของเราเนาะ
เอาเดียวนะ
อันนี้นะป่นอ่ะมันเป็นบ้านหมาหัวนะแต่พังหัวป่นป่น
ให้เท่าอันหนึ่งเนี่ย ให้เท่ากันนะ
โอ้ตะกี้มากัดหุ่มไปหา ต้มแห้งมีเนาะไปเธอได้ไปหาหมอมากัดเต็มหลังใช่ไหม เราเอาปูนข้าวหันมาเย็บใส่เอาตีนจะไม่เย็บใส่ปิดปากไว้โอ้
มาตายบ่บัด
ให้มันตายยังวะ
อย่าให้มันตายบ่วันนี้เราทำอ่ะอย่าให้หมาเขาตายบ่
เออ อืม
เป็นสั้นตัวเนาะ
ถ้าเฮ็ดให้หมาเขาตายเราเฮ็ดให้
ถ้าอย่างวะ
หาลังคนก็แล่นไปโอ้ยอย่าสุไปเหยียบไปยังเด้อบ่สนยานหมาตายว่าหมาผ่าน
อืม
แล้วเนาะบ่สนอย่างเด้ ผมขังของเราอะ
เดี๋ยวที่ตามมึงก็ตายดีแล้ว
ฝนตกซาซาอยู่เหรอ
ไม่ เอาอย่างก็ มันดีไปที่เราก่อน เมื่อกี้จะตั้งเงินลงมานะ ไม่กินเหล้าเขา ไม่กินเหล้าเขาก็เงิน ลงมาว่าเงี้ยหดเรื่อยๆแล้วก็ มันจะขังไปแต่ตรงนี้เราก็แกว่า
มันดีไปเด้อ
มันนี้ขังไปแต่พี่เราก็
เอาแล้ว ให้กล้องนะ
เสียไปไหนมาเลยที
มันคือเพีย
มันอยู่ทางวุ้น
นี่ที
หืม
มันอยู่ทางนี้
เฮ้ย ลองตรงนี้ฮะ
นี่ที
เอาเพียสุดไม่เอาเพีย
เราเพีย
เขียว จางเข็ม
ผมน่าทำมา
นายบ่ไปคั่วเอาละนายกินได้กินนะนาย
ทำมาให้อย่างดีเลย
นายกินแล้วครับ
เอาตรงนี้คือบ่มีอย่างจะยัง
ครับผม
นี่กินเนี่ย
แบบนี้
คือส่วนเราหาตะวันเราอยู่ อยู่นี่
น้อยมึงก็ตายของมึงจะขับรถดีๆเลยรถเยี่ยมของตายแล้วมึงให้หาเลี้ยงกูเลี้ยง
เมื่อเขาหรอนั่นเรา
ขับรถดีๆเดี๋ยวผม
บุกเก่า
นะรถชนมึงตายกูไม่หาเรื่องกูเรื่องบอก
ไป ไปงานแต่งงานนั้นป้าติป้าเอาเบียร์ เลี้ยงไปกินอยู่ ลูกไปสู่แก้วเบียร์ โอ้ลูกลงเบียร์ว่ามันยังหรอ มือเสื้อไปวางลูกไปเรียนเล่นคนละนางผู้สาวตัวครูคนผู้สาวครูเขาคนละ
อืม
ตัวเตื้อประสบประการลูกคนไหนตัวขี้ตมมาก็เอาเด้อ
พูดนะ
ถ้าหมอลูกตาย
เล่นต่ำอยู่คนนั้น
อืม
ข้ามันลงที่ตัวมันปกบขึ้นนะเลยจิจะจิจะอยู่นะมันกำลังหันย่างเนาะ โอ้ยบอกให้มาบ้านสู่ขวดให้บากาลี่ไปมือหนึ่ง มาฮอดร้านนะขึ้นตับป้าหน่วย200อะ
ไม่รู้เวลา เมียอยู่นี่พูดเลยเนี่ย เมียมันลำพูดโดน เมียมันมา
ครับแซ่บนะครับกิน เข้ากับพี่กับน้องครับมื้อนี้ครับ
เล่นหลายรถ มาน้ำไหลไหม
มาไป
แซ่บบ่เจ้านาย
ของแกลงดำก่อน
อร่อยไหมกินแล้วเหรอ อ๋อวันนี้ไม่ได้กิน
เสนอความคิด
ให้ยายกิน
เสนอว่า
ครับต้องเจอลูกโดดต้องเจอลูกโดด
มาคุณเกมมา มามามา
เด้อมาเด้อมา
มากับไผ่ มาขึ้นมา
นี่
น้ำเก่าทำไม
เอาขึ้นมาเลยมั้ย
ผักไก่ใหม่ก็มีด้วยโยนอ่ะเมื่อก่อนล้างกัน
ต้มแค่ขนาดขึ้นมา
เดี๋ยวว่าตาย มือเนี่ยมาก้อยอ่ะ
เสียบ เสียบพี่น้องเสียบ
ลาบอันนี้ก็ยำมันนี่แบงอันนั้นก็ยำมานะ
อืม
คนน้อยแขนกั้นกัน อันนั้นมันต้องพูดว่าที่ทำงานของมึง ก็ใส่มาเลยมาเลย
อีก
เนี่ย
ใส่น้อยใส่จอยให้เนาะ
เป็นหน้ามาแล้ว ใส่ตักเองเลย
แถวแดงนี่เขากินกับต้มน้ำไม้ดีโอ้กินกับนี่กิน
หมูไหม
ไปปั๊มใช่ไหม
ชิ้นนี่มันเป็นโลบ้านของเราบ้านเป็นใช่ ชิ้นดีไหม
ขึ้นหัวหน้าสงสัย
กิน
ชิ้นร้อนนี่เป็นชิ้น
ก็ดูเป็น สีสันบรรยากาศการกินข้าวกับญาติพี่น้องนะครับ นี่คือรายการชีวิตจริงของธงชัยใน YouTube นะครับเผยแพร่ทางสื่อ
นั่งนำนั่งไปดูที่นั่งนำ
YouTube นะครับชื่อช่องว่าด่าก้อนวัน
เขาไปวัดระแวงอยู่เราก็ได้เขาก็ได้
อีบอกอย่างกูบอกเลย
Channel TV นะครับ
ว่า
ออกอากาศทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
อันหัวหน้ามาใหม่ บอกอย่างกู
วันเสาร์อาทิตย์นะครับ 7:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ